ในอนุโลมปุจฉาถามว่ายัสสะเวทนาขันโทอุปัชชติ ตัสสะสัญญาขันโทอุปัชชติติ ในบทนี้เวทนาขันโทเป็นสันนิฐานบท สัญญาขันโทเป็น สังสยบทนะครับ วิธีคิดเหมือนเดิมเลยคือตั้งองค์ธรรมแบ่งออกเป็นสามคือ ปัญจ อรูปและอสันนะครับสามอย่าง และแบ่งเป็นขาเกิด ขาตาย ขาเกิด ขาตาย ขาเกิด และขาตาย นะครับ จากนั้น เอาสันนิษฐานบทเลย สันนิษฐานบทมาถามเลยนะครับว่า เวทนาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใด เวลากำลังเกิดเราก็ต้องดูในฝั่งที่เขากำลังเกิดอยู่ อันได้แก่ ปัญจ กำลังเกิด ดูซิว่าเวทนาขันธ์มีไหม เราบอกว่าในขณะที่คนที่กำลังเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมินั้น เวทนาขันธ์สามารถเกิดได้ เราจึง ติ๊กว่าเวทนาขันธ์กำลังเกิด จากนั้นถามว่าแล้ว ในภูมิอื่นๆมีไหม ไปดูในภูมิอรูปภูมิว่า ในอรูปภูมิบุคคลที่กำลังเกิดอยู่นั้น เวทนาขันธ์กำลังเกิดได้ไหม เราบอกกำลังเกิดได้ เพราะว่าในขณะที่เกิดในอรูปภูมินั้นมีนามอย่างเดียวสามารถเกิดได้นะครับ จากนั้นไปดูต่อว่าในอสัญญาสัตตภูมิ ในขาเกิดนั้น เวทนาขันธ์เกิดได้หรือไม่ เราบอกว่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นองค์ธรรมไม่ได้ เพราะว่ามีแต่รูปขันธ์นะครับ จึงนำเอาคนที่กำลังเกิดใน ปัญจโวการภูมิ กับคนที่กำลังเกิดอยู่ในอรูปภูมิ ซึ่งเป็นสันนิฐานบทนั้นมาตั้งไว้ ตั้งแล้วถามว่า เวทนาขันธ์เป็นสันนิฐานบทแล้ว สัญญาขันธ์เป็นสังสยบท เหมือนกันหรือไม่ ก็กลับไปดูว่าคนที่กำลังเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมินั้นสัญญาขันธ์เกิดได้ไหม แน่นอนเวทนาขันธ์เกิดได้ สัญญาขันธ์ก็ต้องเกิดได้ คนที่กำลังเกิดได้ใน อรูปภูมิ เวทนาขันธ์กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็ย่อมกำลังเกิด เพราะฉะนั้นองค์ธรรมแบบนี้คือเป็นองค์ธรรมสองบททั้งหมด เราเรียกว่าปัจฉาปัญหา คำตอบคืออามันตานั่นเอง ตอบว่าอามันตานะครับ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทย่อมเหมือนกัน คราวนี้เรามาดูว่าเมื่อไรก็ตาม ปัญจะ กับอรูปมาเจอกัน เราจะเปลี่ยนเขาเป็นจตุและปัญจะทันที เพราะว่าอะไร ปัญจะมาจากสองภูมิคือกามภูมิและรูปภูมินะครับ เมื่อมารวมกันแล้วกลายเป็นปัญจะ แต่คราวนี้เราบอกว่าจะเอากามรูป อรูปมารวมกัน เรากลับไปใช้คำอื่นละ เราไม่เอากาม ไม่เอารูปมาใช้ นะครับ อรูปเราก็ไม่เอามาใช้ เราใช้เปลี่ยนคำว่า อรูปเป็นจตุกับปัญจทันที นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่เจออะ กับเจอปะติดกัน เปลี่ยนอปะเป็น จตุและปัญจทันที นะครับ องค์ธรรมรวมกันนั่นเองนะครับ คือจตุและปัญจ องค์ธรรมที่กำลังเกิดอยู่ในอรูปภูมิ และกำลังเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ จึงได้แก่ ปุถุชนสี่ ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทักขณะสมังคีของปฏิสนธิจิตสิบเก้า เจตสิกสามสิบห้า กัมมชกะสามเจ็ดสี่ โดยความที่เป็นปัจฉาปัญหาเหล่านี้ องค์ธรรมของสังสยบทจึงเหมือนกันนะครับ คำตอบเป็นแบบปฏิวจนะวิสัชนา นะครับ เป็นคำ วิสัชนาที่เอามาใช้ในปัจฉาปัญหา เราคุ้นเคยกันแล้วนะครับ วิธีการ จำแนกโกฏฐาสะ ผ่านเลยนะครับ นักศึกษาควรไปท่องบ่อยๆนะครับ จะได้ให้คุ้นเคยว่าในการจำแนกจำแนกอย่างไร แล้ว คราวต่อไปถ้าเราเข้าไปในชั้นเรียนแล้วเราไป จำแนกโกฏฐาสะกันต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับในฝ่ายของปฏิโลมปุจฉา ไปปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมใดเคยเป็นสันนิฐานบท จับองค์ธรรมสันนิฐานบทเหล่านั้นมาเป็นสังสยบท แล้วสลับเอาองค์ธรรมที่เป็นสังสยบทนั้นมาเป็นสันนิฐานบท เพิ่มคำว่าวาปณะเข้ามานะครับ แปลว่าหรือว่าสัญญาขันธ์กำลังเกิดแก่บุคคลใด เวทนาขันธ์ก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม คำตอบเท่าเดิมเลยครับ คือเหมือนกัน องค์ธรรมก็เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ง่าย อนุโลมและปฏิโลมตอบอามันตาทั้งคู่ องค์ธรรมก็ได้แก่คนที่เกิดในอรูป คนที่เกิดในปัญจะ วันนั้นเราบอกแล้วว่าเขาใดก็ตามที่เราเกิดเจอคำว่าอะ เจอคำว่าปะ เปลี่ยนอะปะตรงนั้นมาเป็น ตุ ปะ คือจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิทันทีเนี่ยครับ จตุโวการภูมิและปัญจโวการภูมินะครับ อ่า เราต่อไปไปดูในฝ่ายของปัจจนิก นะครับ ปัจจนิก ในปัจจนิกเคยถามว่ากำลังเกิด ปัจจนิกก็ต้องปฏิเสธ ถามว่าไม่ใช่กำลังเกิด เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม ไม่ใช่กำลังเกิดมีสองสภาวะ สภาวะหนึ่งคือเกิดไม่ได้ สภาวะสองคือตายทั้งหมด องค์ธรรมตั้งเราคือมีปัญจขาเกิด ตาย อรูปขาเกิด ตาย อสัญขาเกิด ตาย แล้วบอกเอาสภาวะแรกมาใช้คือ เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด คือขาเกิดนั้นเกิดไม่ได้ ปัญจโวการภูมิ เวทนาขันธ์เกิดได้ อรูปภูมิ เวทนาขันธ์เกิดได้ คนที่เกิดในอสัญญภูมิ อสัญญสัตตภูมิ คือขาเกิดเกิดไม่ได้ ด้วยความที่เขาไม่มีนะครับ ไม่มี และสภาวะที่สองคือตายทั้งหมด ในสี่ตำแหน่งนี้จึงเป็นองค์ธรรมของสันนิฐานบท ไม่ใช่กำลังเกิด คือเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด ถามต่อไปว่ารูปขันธ์ก็ไม่ประทานโทษ สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหม เวทนาไม่เกิดสัญญาก็ไม่เกิดเหมือนกันล่ะครับ เพราะฉะนั้นเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดเหมือนกัน เวลาแสดงองค์ธรรมแบบนี้ตอบอามันตาแน่นอนครับ เพราะเครื่องหมายเหมือนกัน หมายความว่าสภาวะเหมือนกัน เหมือนกันที่ว่าคือเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด เป็นองค์ธรรมสองบทนั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นปัญหาที่เรียกว่าปัจฉาปัญหา วิธีแสดงองค์ธรรมของการเกิดร่วมกันของหลายๆสภาวะนะครับ คือมีทั้งเกิดมีทั้งตาย เรามีหลักง่ายๆว่าหนึ่งจับเอาคนมากขึ้นก่อน เราค่อยไปคนน้อย สอง เอาขันธ์มากก่อน ต่อด้วยขันธ์น้อย สาม คือเอาเกิดมาก่อน ค่อยแสดงตายนะครับ คือว่าถ้าเห็นกลุ่มองค์ธรรมใดมีคนมากก่อน ให้แสดงคนมากก่อน แล้วค่อยไปแสดงคนน้อยทีหลัง หรือว่าพิจารณาจากขันธ์ที่มากก่อน ไปขันธ์ที่น้อย อย่างเช่น ขาเกิดเหมือนกัน แสดงขันธ์มากก่อน แสดงขันธ์น้อยทีหลัง แต่ถ้ามีทั้งเกิดและตาย แสดงเกิดก่อน แล้วค่อยตายทีหลังนะครับ แต่ในกรณีอย่างนี้เห็นไหมครับ สภาพกฎเกณฑ์แรกคือคนมากก่อนคนน้อย ในคนที่ตายทั้งหมดนี้มีคนมากกว่าคือ สี่ สี่ จึงแสดง สี่ สี่ ก่อน แล้วค่อยแสดงคนน้อยคือสุหนึ่งทีหลัง เวลาแสดงองค์ธรรม เห็นไหมครับ เวลาแสดงองค์ธรรม ท่านจึงแสดงองค์ธรรมของคนที่ สี่ สี่ ก่อน ต่อด้วยสุหนึ่งก่อน คนที่ตายทั้งหมดคือ สัพเพสังจะวันตานัง องค์ธรรมได้แก่ปุถุชนสี่ ผลบุคคลสี่ ซึ่งกำลังตายใน สามสิบเอ็ด ภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคี ของจุติจิตสิบเก้า เจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูป ชีวิตนวกะกละ ที่ดับครั้งสุดท้าย ชีวิตะคืออสัญขาตาย สิบเก้าบวกสามสิบห้าคือปัญจ ขาตายอรูปขาตายกัมมชรูปได้มาจากปัญจขาตายนั่นเองนะครับครบสามสิบเอ็ดภูมิพอดี ครับคนที่กำลังเกิดอยู่ในอสัญก็มีอย่างเดียวคือ อุปาทขณะสมังคีของชีวิตนวกกาที่เกิดในขณะแรก โดยความที่เป็นปัจฉาปัญหา องค์ธรรมของสังสยบทก็เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับ ต่อไปคู่ปฏิโลมปุจฉาต่อไปเลยนะครับในปฏิโลมปุจฉาเหมือนกันเลยครับ องค์ธรรมใดเคยเป็นสันนิฐานบทหยิบองค์ธรรมนั้นมาเป็นสังสยบทองค์ธรรมใดเป็นสังสยบทเอามาตั้งเป็นสันนิฐานบทต่อไป เมื่อกี้ถามว่า เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดสัญญาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมตรงนี้สลับเอาหรือว่าสัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิดใช่ไหมหยิบเอามาตั้งไว้ทั้ง ปัญจอรูปอสัญ เราบอกแล้วว่าสัญญาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดสองสภาวะคือ ขาเกิดเกิดไม่ได้ อสัญนี่แหละเกิดไม่ได้ขาตายตายทั้งหมดคือ คนที่ตายในปัญจคนที่ตายในอรูปคนที่ตายในอสัญ สัญญาขันธ์เกิดไม่ได้ เวทนาขันธ์ก็เกิดไม่ได้เช่นเดียวกันแหละเพราะฉะนั้นได้สัญลักษณ์ที่เหมือนกันตอบอามันตาแน่นอน องค์ธรรมเหมือนเมื่อกี้เป๊ะทุกอย่างไม่มีที่ผิด นะครับ แสดงองค์ธรรมก่อนคือคนมากก่อนคนน้อยสองขันธ์มากก่อนขันธ์น้อยสามเกิดก่อนตายในกรณีนี้เราแสดงคนมากก่อนคนน้อยนะครับ องค์ธรรมจึงเป็นคนที่เกิดคนที่ประทานโทษครับคนที่ตายทั้งหมดก่อนปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ ที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปชีวิตนวกกลาปที่ดับครั้งสุดท้าย จากนั้นก็แสดงคนที่กำลังเกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิซึ่งได้แก่สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของชีวิตนวกกลาปที่เกิดในขณะแรก เราจบยมกไปส่วนอุปาทวาระของขาเกิด ขาเกิด ของรูปนามอันได้แก่รูปขันธ์กับเวทนาขันธ์ และนามนามคือเวทนาขันธ์และสัญญาขันธ์ ในขณะถามเขาสามารถจะถามได้ตั้งแต่เวทนาขันธ์ วิญญาณขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ได้ทั้งสิ้นนะครับเพราะนามขันธ์สี่เขาเกิดและตายพร้อมๆกันอยู่แล้วนะครับเป็นสหชาตชาติเหมือนกันนะครับ เรามาสรุปกันนะครับในส่วนของวิภังคบาลีเหล่านี้ เราบอกว่า ในการตั้งยมกของเรานั้น เราแบ่งออกเป็นสี่ส่วน คือ อนุโลมในและปัจจนิกนัย แบ่งออกไปสองส่วนคืออนุโลมและปฏิโลม อนุโลมและปฏิโลม นะครับ องค์ธรรมสองบทของอนุโลมกับปฏิโลมในฝ่ายปัจจนิกนั้นเหมือนกันนะครับ องค์ธรรมสองบทของ ปัจจนิกคืออนุโลมและปฏิโลมนั้นเหมือนกัน ส่วนองค์ธรรมบทเดียวของ อนุโลม อนุโลมปุจฉาเหมือนกับปัจจนิก ปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมบทเดียวของปฏิโลม ในฝ่ายอนุโลมเหมือนกับองค์ธรรมบทเดียวของ อนุโลมในฝ่าย ปัจจนิกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะมีลักษณะการไขว้กัน ขององค์ธรรมนะครับ เป็นที่ทราบกัน เราจึงจับมา ตั้งใหม่ ตั้งว่าถ้าเป็นฝ่ายอนุโลมเหมือนกันแล้ว เราตั้งเป็น อนุโลมกับ ปฏิโลม ในฝ่ายปัจจนิกก็เหมือนกันตั้งเป็นอนุโลมและฝ่ายปฏิโลม จากนั้นเราก็บอกว่ามีองค์ธรรมบทเดียว แล้วก็มีองค์ธรรมสองบท มีองค์ธรรมบทเดียว และมีองค์ธรรมสองบท เวลาเริ่มรูปก่อน แล้วก็ไป เวทีหลัง ในปฏิโลมคือเอาเวขึ้นก่อนและรูปทีหลัง อนุโลมในฝ่ายปัจจนิกก็เหมือนกัน รูปแล้วค่อยไปเว เวแล้วค่อยมารูปนะครับ สังเกตให้ดีๆนะครับ องค์ธรรมบทเดียวของ อนุโลมมปุจฉาในฝ่ายอนุโลมนั้นจะไปเหมือนกับองค์ธรรมบทเดียวของ ปฏิโลมมปุจฉาในฝ่ายปัจจนิก คือองค์ธรรมของอนุโลมนี้เหมือนกันกับ ปฏิโลม นะครับ และองค์ธรรมบทเดียวของฝ่ายปฏิโลมในอนุโลมปุจฉาไปเหมือนกับองค์ธรรมของอนุโลมปุจฉาในฝ่ายปัจจนิก คือองค์ธรรมสองอันนี้เขาเหมือนกัน นะครับ นอกจากนั้นเห็นไหมครับ สองบทเขาเหมือนกัน สองบทนี้ก็เหมือนกัน เมื่อเวลาเราหาองค์ธรรม หาง่ายมากเลยครับ แบ่งออกเป็นสี่ตำแหน่งนะครับ คือตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวใดก็ตามที่เป็นบทเดียวของตำแหน่งหนึ่ง องค์ธรรมเขาจะเหมือนกับตำแหน่งสี่ องค์ธรรมที่เป็นตำแหน่งสาม เขาจะเหมือนกับองค์องค์ธรรมที่เป็นตำแหน่งสองในฝ่ายบทเดียว องค์ธรรมสองบทของตำแหน่งหนึ่งจะเหมือนกับองค์ธรรมสองบทของตำแหน่งสอง องค์ธรรมสองบทของตำแหน่งสามจะเหมือนกับองค์ธรรมสองบทของตำแหน่งสี่ เมื่อเราได้แบบนี้ปั๊บ เราสามารถจะหา ยมกได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ หาอย่างไรมาดูกันนะครับ เราตั้งว่า เราแบ่งออกเป็นสามภูมิคือปัญจ อสันและ อรูป จากนั้นถามคู่แรกคือรูปขันธ์และเวทนาขันธ์ รูปขันธ์กำลังเกิดอยู่ที่ปัญจ และอสัน และเวทนาเวทนาขันธ์ก็กำลังเกิดใช่ไหม เวทนาขันธ์กำลังเกิดที่ปัญจ แต่เวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดที่อสัน เพราะฉะนั้นรูปขันธ์กำลังเกิดสองตำแหน่งเท่านั้น คือปัญจขาเกิดและอสันขาเกิด ส่วนที่เหลือเหล่านี้ สามารถบอกได้เลยว่า รูปขันธ์ไม่ใช่ กำลังเกิด รูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด พอเราบอกรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิดมาถามต่อไปว่า แล้วเวทนาขันธ์ละกำลังเกิดไหม เราบอกว่าใน บุคคลที่กำลังเกิดอยู่ในอรูปภูมิเวทนาเวทนาขันธ์กำลังเกิด แต่บุคคลที่กำลังตายทั้งหมดเวทนาขันธ์ ไม่ใช่กำลังเกิด เห็นไหมครับ เราได้เครื่องหมายมาสี่แบบคือหนึ่ง ถูกผิดคือรูปขันธ์กำลังเกิดเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด ถูกถูกคือรูปขันธ์ก็กำลังเกิด เวทนาขันธ์ก็กำลังเกิด ผิดถูกคือรูปขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด เวทนาขันธ์กำลังเกิด ผิดผิดคือรูปขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด เป็นรูปเว รูปเว เราจับเครื่องหมายเหล่านี้นะครับ ลงแสดงในการตั้งของเราตำแหน่งทั้งสี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ รูปขันธ์ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ รูปขันธ์ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ รูปเวทนาขันธ์ รูปขันธ์ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ เวทนาขันธ์ รูปขันธ์ ตั้งขึ้นมาแล้ว เอาเครื่องหมายมาใส่ตั้งแต่ถูกผิดก่อน คืออสันถูกผิด เอาไว้ตรงนี้ อสันขาเกิด ถูกผิดเบอร์หนึ่งจะต้องไปเหมือนกับผิดถูกเบอร์สี่แน่นอนนะครับ ตามที่เมื่อกี้เราแสดงมาแล้ว ต่อไปดูถูกถูกคือปัญจะ ขาเกิด คือปัญจะขาเกิดตำแหน่งหนึ่งจะต้องไปเหมือนกับตำแหน่งสอง จากนั้นดูผิดถูก ผิดถูกคือรูปไม่ใช่กำลังเกิด เวทนากำลังเกิดนี่ครับ ตำแหน่งสามคือรูปไม่ใช่กำลังเกิด เวทนาขันธ์ก็ไม่ใช่กำลังเกิด ตำแหน่งสามจะเหมือนกับตำแหน่งสอง จากนั้นผิดผิดมีอยู่อันเดียวคือสังจะตำแหน่งสามจะเหมือนกับสังจะตำแหน่งสี่ เท่านี้เราก็จะได้ ยมกครบทั้ง ฝ่ายอนุโลมและฝ่ายปัจจนิก อนุโลมปุจฉาและปฏิโลมปุจฉา ดังที่แสดงในตารางเหล่านี้ เห็นไหมครับ แสดงมาในตารางแล้ว หาวิธีการหายมกเสร็จแล้ว สามารถมาแสดงในตารางได้ทันที นะครับ เราทำแบบเดียวกันคือสรุปวิธีการหายมกแบบเร็วที่สุดนะครับ คือในมหาลองดูใหม่ในเวสันนะครับ เราบอกว่าเราแบ่งองค์ธรรมออกเป็น ปัญจะเกิดตาย อรูปเกิดตาย อสันเกิดตาย เราก็ถามว่าเวทนาขันธ์กำลังเกิด เวทนาขันธ์กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็กำลังเกิด สัญญาขันธ์ก็กำลังเกิด เพราะฉะนั้นเวทนากำลังเกิดแค่สองตำแหน่ง ที่เหลืออีกสี่ตำแหน่ง เวทนาขันธ์ย่อมไม่ใช่กำลังเกิด เมื่อเวทนาขันธ์ไม่ใช่กำลังเกิด สัญญาขันธ์ไม่ต้องพูดถึง ไม่ใช่กำลังเกิดแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะได้แค่สองเครื่องหมายคือเครื่องหมายที่ทำโดยความเป็น ถูกถูก และผิดผิด เราบอกแล้วตำแหน่งถูกถูกคือคนที่เกิดในปัญจะ คนที่เกิดในอารูป เมื่อเจอปะเจออะเปลี่ยนเป็นตุปะกำลังเกิดทันทีนะครับ ตำแหน่งปัญจะกำลังเกิดในตำแหน่งหนึ่ง อรูปกำลังเกิดต้องเหมือนกันในตำแหน่งสอง จากนั้น แสดงตำแหน่งที่ไม่เหมือนกัน ประธานโทษตำแหน่งตำแหน่งเหมือนเหมือนกันในฝ่ายที่ไม่ใช่กำลังเกิดคือ สังจะและอสันกำลังเกิด ในตำแหน่งสามจะเหมือนกับสังจะและอสันกำลังเกิดในตำแหน่งสี่ เท่านี้เราก็มาดูว่า เราตั้งเข้าไปแล้ว ชุดที่เราหายมก จะเหมือนกับชุดที่เราหายมกตรงนี้ จากนั้นเรามาตั้ง โดยความเป็นวิสัชนาในตารางทั้งสี่ของเราได้ สี่แบบตามนี้นะครับ คือ สองบทตำแหน่งที่หนึ่งจะไปเหมือนกับสองบทตำแหน่งที่สอง สองบทตำแหน่งที่สามจะไปเหมือนกับสองบทของตำแหน่งที่สี่ เท่านี้เราก็จะหายมกได้อย่างรวดเร็วที่สุด นะครับ เราจบในช่วงแรกนะครับ คืออุปาทวาระของรูปนามและนามนาม คราวต่อไปเราจะมาเรียนนิโรธวาระกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ